สวัส
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงคั่วกระดูกหมูกันค่ะทุกคน ตั้งกระทะ
ใส่น้ำครับ ก็
น้ำเดือดแล้วใส่เครื่องแกงคั่วกันค่ะ
กะปิครับ
น้ำเดือดแล้วใส่หมูกันค่ะ
แกงเดือดแล้วใส่เกลือครับ
ใส่รสดีค่ะ จากนั้นใส่ใบลากันค่ะ
คนคน
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ชิมค่ะ
เลยตักเลย
ชิมค่ะ อืมร้อยจังหู อืมร้อยจังหู